วันนี้มาพบรายการ Cozy Easy Cook by Chef Jo วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำแป้งพัฟเพสทรี เมนูของหวานเบเกอรี่มาอีกแล้ว ดูซิว่าแป้งพับในการทำหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถทำเป็นเมนูขนมปังอะไรได้บ้าง ก็หากเพื่อนๆชอบรายการการนำเสนอรายการอาหารของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำเมนูต่อๆไปด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยเด้
ใส่น้ำเปล่าลงไป 1 ถ้วยตวง ตามด้วยยีสต์ และน้ำตาลทรายแดง คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราจะเทแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 2 ถ้วยนะคะ เราจะใช้ไม้พายคนส่วนผสมแป้งและน้ำจนจับตัวกันเป็นก้อน หลังจากนั้นเราจะพักแป้งทิ้งไว้จนขึ้นฟู2เท่า หลังจากแป้งได้ขึ้นฟู2เท่าแล้ว เราจะกางแป้งออกนะคะ แล้วแรปด้วยพลาสติก นำไปแช่ตู้ฟรีซประมาณ1ชั่วโมง หลังจากผ่านไป1ชั่วโมงแล้ว เรานำแป้งออกจากตู้ฟรีซมารีด หลังจากนั้นเราจะนำตัวเนยที่เราทำเตรียมมาไว้ มาวางตรงกลางแผ่นแป้งนะคะ เราจะพับแป้งทั้งสองด้านนะคะ เข้าหากัน ให้ปิดตัวเนยจนสนิทดีนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำไม้มารีดแป้งและเนยให้เข้ากัน เราจะรีดในลักษณะแป้งพับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หลังจากที่เรารีดแป้งได้ขนาดที่เราต้องการแล้ว เราจะพับปลายทั้งสองด้านนะคะ ทบเข้าหากัน หลังจากนั้นเราจะนำแผ่นแป้งไปแช่ตู้ฟรีซอีก1ชั่วโมง หลังจากผ่านไป1ชั่วโมงแล้ว เราจะนำแผ่นแป้งมารีดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเราจะนำมีดมากรีดด้านข้างทั้งสองด้านนะคะ หลังจากนั้นเราจะรีดแป้งให้ตัวแป้งขยายออก ก่อนจะนำมาขึ้นรูปนะคะ หลังจากรีดและตัดแล้วเราจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวแป้งจะมีชั้น layer ของเนยนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำแป้งพับนะคะ มาตัดเป็นรูปทรงต่างๆ ขณะที่เรากำลังขึ้นรูปขนมอยู่นะคะ เราควรอุ่นเตาอบที่อุณหภูมิ 250 องศา 10 นาที ก่อนนำขนมเข้าอบในอุณหภูมิ 200 องศา 45 นาที หรือจนกว่าขนมจะสุกนะคะ หลังจากเราทำตัวขนมเสร็จแล้ว ก่อนเราจะเข้าอบนะคะ เราจะต้องทำไข่วอชก่อนนะคะ คือการนำไข่แดงและน้ำมาผสมกัน แล้วก็มาทาบนตัวขนมก่อนเข้าอบนะคะ เพื่อเคลือบเงาและขึ้นสีนะคะ สำหรับวันนี้ขั้นตอนการทำแป้งพับของเราก็ได้เสร็จลงแล้ว ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ